เหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ผดุงวัฒนธรรม รสล้ำข้าวสาร หอมหวานลิ้นจี่ สตรีโสภาชาเลือดรสสับปะรดนางแล ยายส่ายครับ
ไปเที่ยวกันจ้าสวนสวย
วันนี้ตาชัยยายส่ายจะพาท่านไปดื่มด่ำธรรมชาติสวรรค์บนดิน ป่าหิมพานต์ละลิตา เป็นสวนเนรมิตป่าหิมพานต์ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยว เยี่ยมชมความงดงามรวมทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
ๆสองคน
ของเมืองหนาว
เป็นน้องเปล่า
ครั้งหนึ่งครับ ถ้าผ่านมาจังหวัดเชียงรายอย่าลืมแวะเยี่ยมชม สวนเนรมิตสวรรค์บนดิน ป่าหิมพานต์ที่สวนละลิตากันนะครับ เป็นการเนรมิตสวรรค์บนดินได้อย่างลงตัวมาก ประกอบกับความร่มรื่น ของน้ำตกภายในสวนละลิตาแห่งนี้ ทำให้บรรยากาศภายในสวนร่มรื่นมากครับ
สวยงาม ว้าว
ดูความงดงามของไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวครับ
ตามมาค่ะ
ที่ทางสวนละลิตาเนรมิตขึ้น เป็นป่าหิมพานต์
อยู่กันอย่างก็น้ำหมอเด็ด
เสียงน้ำตกประกอบกับธรรมชาติร่มรื่นมาก และก็ที่งดงามยิ่งก็คือไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์ ที่รอท่านผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมความงาม เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองเหนือก็ว่าได้ครับ ที่สวนละลิตาแห่งนี้
สวยค่ะเที่ยวกันจ้า
ประกอบกับมีน้ำตก ให้เราได้ชมและก็ชุ่มชื่นกับสายน้ำ อย่าลืมแวะเข้ามาดื่มด่ำกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบริเวณชั้น2ตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทย หลั่งไหลกันเข้ามาดื่มด่ำธรรมชาติที่สวนเนรมิตป่าหิมพานต์แห่งนี้เป็นจำนวนมากครับ ยิ่งเห็นสายน้ำตกทำให้เราชุ่มเย็นในใจครับ และที่สำคัญเป็น ป่าหิมพานต์ที่เนรมิตได้อย่างงดงามมาก เป็นธรรมชาติที่ สร้างสรรค์ขึ้น เป็นสวรรค์บนดินก็ว่าได้อีกแห่งหนึ่งของสวนละลิตา มีโอกาสครับอย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้ได้ที่สวนละลิตากันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาชัยยายส่ายเอาไว้ครับว่าตาชัยยายส่ายจะเดินทางไปที่ไหนต่อ กดติดตามเอาไว้เลยครับ ดูความงามของดอกกล้วยไม้ครับ ที่เบ่งบานรอท่านผู้ชมอยู่ ตลอดได้ชม แมกไม้เมืองหนาวจำนวนมาก ที่สวนละลิตาแห่งนี้ และท่านก็จะได้ชมน้ำตก ที่เนรมิตขึ้น ที่งดงาม เป็นการเนรมิตป่าหิมพานต์ได้อย่างลงตัวมากท่านผู้ชม มีโอกาสนะครับครั้งหนึ่งอย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชม และก็ดื่มด่ำธรรมชาติ ที่สวนละลิตากันนะครับ และขอขอบคุณภาพสวยสดงดงามและสวรรค์บนดินที่เนรมิตขึ้นโดยสวนละลิตาแห่งนี้ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ ดูความงดงามของน้ำตกครับ ได้ยินเสียงน้ำกระทบกับโขดหินแล้วทำให้เราชื่นใจ เปรียบเสมือนว่าเรากำลังอยู่ในป่าหิมพานต์ นับว่าเป็นสวรรค์บนดินที่ทางสวนละลิตาสรรสร้างขึ้นได้อย่างงดงามและลงตัวมากครับ ก่อนจบคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอความผาสุกจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไป ฝากกดติดตามตาชัยยายส่ายเอาไว้ครับว่าเราจะไปที่ไหนต่อ สำหรับวันนี้ตาชัยยายส่าย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอามา